ผมคือส่วนเกินของเลือดนะคะ แล้วก็ยังเป็นสิ่งสะท้อนความแข็งแรงของไตด้วยนะ ถ้าเกิดว่าไตของเราสมบูรณ์ดีเนี่ย ผมของเราจะดกดำหนาเงางามนะคะ ผมก็เลยเป็นตัวชี้วัดความอ่อนเยาว์นะในศาสตร์ชะลอวัยหรือว่าเราจะมองคนคนหนึ่งว่าเขายังดูอ่อนเยาว์หรือเปล่า ก็ดูที่เส้นผมด้วย นอกจากหน้าที่ต้องตึงใช่ไหม ผมเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าผมของเราร่วงเส้นเล็กผมขาวนะคะ ก็บ่งบอกว่าภายในของเราเนี่ยมันเริ่มถดถอยอ่ะถดถอยลง เขาไม่มีพลังเพียงพอที่จะไปเหลือเฟือเป็นผมให้เรา นี่ผมเป็นเลือดเนี่ยอะไรดูแลเลือดของเราบ้างคะ อันแรกก็คือตับ จริงๆตับเนี่ยจะเกี่ยวกับอารมณ์แล้วก็การนอนพักผ่อน ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่เราเครียดมากๆ อารมณ์สวิงง่าย แล้วก็นอนไม่หลับเนี่ย ผมจะร่วงง่ายนะคะ อันที่สองก็คืออาหารเนี่ย ถ้าเรากินอาหารได้ไม่ถึงเนี่ย อาหารคือม้ามก็พอ แล้วถ้ากินอาหารไม่ดี มันก็จะผลิตพลังชีพและเลือดไม่พอ ผลิตไม่พอ มันก็เลยไม่พอไปเลี้ยงเส้นผมของเรานั่นเอง อีกอันนึงก็คือไตนะคะ ไตเนี่ยจริงๆเป็นรากฐานของชีวิต ถ้าเราดูแลระบบอื่นๆไม่ดี เขาจะไปดึงพลังงานของไตออกไป ไตของเราก็เลยพองนะคะ พอไตพองปุ๊บผมก็เลยร่วงไม่ขึ้นสักที โดยเฉพาะผู้หญิงหลังคลอดเนี่ยผมร่วงหนักมากนะคะ ทีนี้พอพลังชีพของเราพองไปหลังจากที่เราคลอดลูกมันเสียเลือดเสียเนื้อออกไปนะคะ มันก็จะทำให้พลังไตของเราตกชั่วคราว แต่ว่าเราต้องดูแลบำรุงตัวเองให้ดีนะ นอนให้ดีกินให้ถึง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พยายามไม่เครียด ก็จะช่วยฟื้นฟูเส้นผมได้นะ อี พี ที่สองเดี๋ยวจะมาบอกเรื่องอาหารแล้วก็การกดจุดนะคะ